A-BRICK สีเทาธรรมชาติ ความคลาสสิกที่ลงตัวสำหรับทุกงานตกแต่งค่ะ คลิปนี้นะคะนกมาแนะนำนะคะ อิฐตกแต่ง A-BRICK สีเทาธรรมชาตินะคะ ขนาดเจ็ดคูณยี่สิบสาม เซนนะคะ ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศเรียบหรูนะคะ ทันสมัยให้กับทุกพื้นที่ค่ะ จุดเด่นของอิฐรุ่นนี้นะคะ คือสีเทาธรรมชาติดูสะอาดสบายตาค่ะ เข้ากับทุกสไตล์การตกแต่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์นมินิมอลหรือร่วมสมัยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกค่ะ สวยคุ้มค่ากับการสร้างผนังที่มีสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร คาเฟ่ บ้านพักอาศัย สำนักงาน โชว์รูม พื้นที่ส่วนกลางอาคารนะคะ การติดตั้งนะคะก็ทำได้ง่ายมากๆนะคะ สามารถจัดวางได้หลายรูปแบบนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ วางแนวนอนนะคะ เป็นลายก่ออิฐธรรมดาเลยดูสะอาดตาและเรียบง่ายค่ะ วางแบบสลับนะคะ stack บอลก็ดูทันสมัยค่ะ หรือจะวางแบบก้างปลานะคะ สร้างลวดลายที่น่าสนใจค่ะ พิเศษด้วยพื้นผิวที่เรียบเนียนนะคะ ดูแลรักษาง่าย ทำความสะอาดง่ายนะคะ เหมาะกับการสร้างบรรยากาศที่ดูสะอาดและโปร่งโล่งสบายตาค่ะ สนใจ A-BRICK สีเทาธรรมชาติ สวยๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อเราอโยธยาได้เลยค่ะ